ซุ้มนี้ไม่น่ามี
ผมอย่างนี้ก็
อย่างเงี้ยน่ามี ซุ้มที่พี่ตีนะ
เดี๋ยวนี้มาบ่อ29ตั้งแต่เช้าเลย
ใช่
มีตัวขยับ
โอ้ย โอ้ย
มีตัวขยับ
โอ้ย
กำลังจะพูดเลย
อยู่ โอ้ยใหญ่พี่
ไปไปไปให้มันลากไป
โอ้โห ไซส์ไหนวะเนี่ยพี่มีไซส์ป่ะ
เปิด
เออ
ปล่อยมันวิ่งไปก่อนใจเย็น
อ่ะ
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ติดดีป่ะผมวัดโคตรเบาเลย โอ้ย คัน
เดี๋ยวค่อยเจอกัน ไม่ใหญ่หรอก
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ แรงดีพี่โอ้
เปิดเบรกเปิดเบรก เปิดเบรกไว้ งั้นเดี๋ยวมันเข้าใต้ท้องเลย โอ้ยเข้าแน่น ใจเย็นดี
อย่าบิดดิลูก ต้องกำสีแดงนะพี่ keeper ยกเลยพี่ สลิง ฮะ กัดแม่งโหดจิ๊บเป่ง
บอกว่ามันขยับน้ำอยู่นี่ ไอ้สัตว์พูดยังไม่ทันขาดคำเลยอีเหี้ย เลย
ตกใจเลยส่งแป๊บเดียวเองผม ตอนแรกคิดว่าไม่โดน
เฮ้ยต้องจับตรงไหน
ต้องจับสีแดงไว้ มาแล้วครับโอ้ ได้ปลาค่าเรือเขาแล้วเอา นี่ครับ ไซส์สวยเลยครับ ฝากผลงานด้วยครับกบสด